นักข่าวไปลงพื้นที่ถนนในย่านเสน่หานุสรณ์ใจกลางหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เงียบเหงานะครับ จากที่เคยพลุกพล่านทั้งชาวมาเลสิงคโปร์วันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ปรากฏว่าย่านท่องเที่ยวดูแปลกตาไปเลยครับเพราะว่านักท่องเที่ยวน้อยลงทำให้ร้านค้าร้านอาหารร้านนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพก็ปิดให้บริการซึ่งสถานประกอบการนี้แทบไม่มีคนมาใช้บริการนะครับเหมือนกับช่วงหยุดสุดสัปดาห์รายได้ก็น้อยลงตามไปด้วย ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็เจ้าของสถานประกอบการบางส่วนเขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวเมืองหาดใหญ่จะมาเฉพาะช่วงเทศกาลครับอย่างปีใหม่นี่หยุดยาวสงกรานต์นี่มากันเยอะเทศกาลฮารีรายอที่ผ่านมานี่ก็มากันอุ่นหนาฝาคั่งมีเม็ดเงินสะพัดนับพันล้านบาทจนถูกเปรียบเลยว่าหาดใหญ่ไม่มีวันตายครับแต่หลังจากเทศกาลผ่านไปเท่านั้นแหละครับกลับมาเงียบเหงาแบบนี้เลยครับเพราะว่าเมืองไม่มีจุดขายโดดเด่นหรือว่าแลนด์มาร์คใหม่ๆที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวในตัวเมืองก็มีเพียงร้านอาหารแล้วก็ย่านการค้าเท่านั้น ในการเลือกตั้งครั้งนี้เขาก็เลยหวังว่าผู้ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นสสถ้าเข้าไปนั่งในสภาแล้วก็อยากจะให้มีการผลักดันให้มีการใช้งบประมาณมาพัฒนาเมืองหาดใหญ่อาจจะสร้างเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดขายของนักท่องเที่ยวนะครับหากปล่อยให้เมืองเผชิญการท่องเที่ยวแบบเดิมๆขาดการพัฒนาก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกิน2ปีแล้วครับเมืองหาดใหญ่น่าจะเป็นได้แค่ทางผ่านนักท่องเที่ยวไปที่จังหวัดอื่นๆกันหมดครับ
เพราะทุกวันนี้มันไม่มีอะไรเลยคือกี่ปีมาแล้วก็ยังเหมือนเดิม
ที่มีเหมือนกับผู้ประกอบการทำเองใช่ไหม
ใช่ก็คือพวกภาคเอกชนก็ทำกันเองแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการอย่างอาหารมันก็มีอยู่แล้วไงแล้วส่วนการท่องเที่ยวที่เป็นแบบเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าเป็นจุดขายใหม่ๆมันไม่มีอ่ะ
อืม
ใครก็ได้ขอให้แบบว่าทำให้ประเทศไทยเราหรือว่าเมืองสงขลาเมืองหาดใหญ่เนี่ยให้ดีกว่านี้ ค่ะก็อยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้เราแบบว่าให้คุณมาทำอย่างงู้นนี้เราไม่รู้หรอกว่าทำยังไงนะก็ต้องให้ผู้ใหญ่ที่เขามีความรู้มีความสามารถเก่งทางด้านพัฒนา ลงมาปรับปรุงลงมา ดูประชาชน
ก่อนหน้านี้ThaiPBS ได้พูดคุยกับนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะครับก็ยืนยันบอกว่าพยายามที่จะสนับสนุนงบประมาณให้เอกชนจัดงานจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวแต่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ครับการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เลยบอกถึงพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งจะเลือกคนเข้าไปเป็นสสก็ควรจะเลือกบุคคลที่มองว่าถ้าเข้าไปนั่งในสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยก็จะสามารถนำงบประมาณมาพัฒนาบ้านเมืองและเมืองหาดใหญ่ได้ครับ
เลือกคนที่มีคุณภาพคนมีความรู้ความสามารถและทำได้จริง นะครับผมอยากวิงวอนประชาชนคนหาดใหญ่ว่าให้เลือกคนมีคุณภาพทำได้จริงไม่ใช่คุยไปวันๆแล้วก็หลังจากเลือกตั้งเสร็จก็หายหัวไปเลยนะครับอันนี้ผมในฐานะประชาชนนะ ประชาชนคนหาดใหญ่คนหนึ่งฝากถึงสสที่จะเป็นในอนาคตด้วยฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
สำหรับอำเภอหาดใหญ่นี่ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวติดอันดับ1ใน 5 ของไทยในมิติเรื่องของรายได้ด้วยนะครับแต่ว่าซบเซาไปในระยะหลังๆซึ่งชาวหาดใหญ่หลายคนมองว่าต้องสร้างแรงดึงดูดใหม่มาดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับมาในพื้นที่ครับ